สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆอีน้อย
แต่ไม่ได้ปลาลุง
มาค้ำดีขึ้นแล้วบ่ไข่นะ ไก่ซอนยามไห้ยามหน้าเฮาก็เติม ต้องเพิ่มปุ๋ยสะปลอดสารพิษให้ ข้าวให้น้ำนั่นก็คือขี้งัว ค้นฝุ่นขี้งัวลงให้หน้าพี่น้องเอ้ยนี่ ฝุ่นสดๆตัวใดพี่น้องเอ้ยบ่ได้มักบ่ได้ดองมักออกมาแต่ท้องงัวล้วนๆ เปิดสิเบิดคอกอีก
สวัสดีป้าลุง
เหมาใจกับน้องดาว
อาจจะเด้อ
ตักหาก็ได้จักรถนี่
หลุดมือ
ชิไปรถ ฮะ
มีรถกระแตก
ที่เราจะแตกแล้ว อยู่ไม่ใจว่ะ ที่เราจะ
ติ้นหลุดแล้วติ้นหลุดอีก โอ้ย มึงไหนพี่น้องขั้วมันควงนะมันลงไปไหลกินปลานะ ขึ้นมาเสี่ยง ปู๊ยใจมันข้ามคูณเด้ลูกเอ้ย
หนาวเลย
มันบ่จักนาวดอกมานะ
เออต้อง เห็นปลาเต้นดุ่มปลา
ว้ายปลาเต้น เห็นกระยั่วยวนมันปลากะดิ เต้นขึ้นไปดงดง เอา
อะไรครบ
เลยก็ปั่น
ส่วนฝุ่นลงไหหน้า
อย่าเหยียบเดิน
มาก็ไปยืนบอกว่าไป เวช่วยจะแคปเจอร์นี่
เจ้าที่อ่านหูกระปุน
ส่วนส่วน ธรรมชาติสุดๆ ย่อขึ้นไปว่าซั่นขอเหตุกระซ้ำมันยังเงึ้งไงเด้อ มันยังเงึ้งว่าอยากกระซ้ำบุ่มเบี้ยวอยู่ฮะ
มันไงลูกกี้
ตีไผ่ ทุกปีพี่น้องเอ้ยเอาฝุ่นลงให้หน้านี่ มันจากสิบ่ได้เปลืองปุ๋ยเฮา เฮาก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายใส่แต่นี่
ดาวก็บด ยาก ต้องยากดีว่า รักเออ ไปลำ
อืม
ต้องใส่กระจ้ามพี่น้องเลยเป็นอะไรไว้ เห็นไว้
เป็นเลย มันช่วย มันช่วยร้อน
นอนในไส
คนเดียวเป็นกระลาบ
รับอยู่ในไส
และแต่ และเป็น
รับแบบไหน
อะไร
โอ้ย เขากอกอยากสับโป๊กเดี๋ยวซักเขาหัวยังไงอยู่เนี่ย
รับแบบใด
รับแบบไหนอีหันหน้าพี่ โอ้ยสัมผู้เฒ่า เอาเบาใจสู้ๆให้มันแล้วว่าสันมือนี่
ชูชูอาจารย์หมดผู
มาตักช้อยในเด้อปลาลุงว่าซะ
อืม
อาจารย์หมดผูตอนนี้ ถ้าอยากเป็นผู
เบิ่งพี่น้อง
เออมันเบิดแหละ
ไปเยาะพ่อใหญ่ผามก่อนพี่น้อง
เราไปเห็ดเหมือนกันเลย
พี่น้องตอนนี้ก็เริ่มจากเต็มรถแล้วเราก็จะลงไปเท
ไปเลย อาจจะคืนน้ำมีใจ
ขึ้นโลด
ทันทีก็ถีบไปฮะ
เอออาจจะคืนอันนี้
เทจะลงเท่าไรเฮ้ย
ลงทั้งน้ำ
ต้องบอกให้ลงเลยนะ
พี่พอบอกฮะลงหลุมตะกร้าลงไปทางไหนแล้วมันบ่งามนะ
ใจจะเอาลงนานาหื่นอีมินผู้ เขาก็จะไปน้ำแล้วเขาก็ เขาขี่แล้วตืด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 ไปแล้ว ไอ้ขี่แล้วมีพี่ใจเอ้ย
พอไหนนะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ก็ตัดยัดเข้าคอ
มามจะขี่ไปในใจลูก
ขี่นี่
งัว
ขี้โง่
จะ
โง่
ขึ้น
หารถจักเคลื่อนจัก
จะขึ้นได้
บ่หน้าหรือบ่
ฮะ หมเบิดดอก
ไปเข้าไปข้างในค่ะ เออเอาเอาชีวิตถ่ายเอาไปเอาชีวิต
เข้ามาลาย มันมาได้หน่อยๆผมมีแต่ขี้งัวทั้งนั้นผม ระวังตกนะลูก ไปวิโก้ข้อยาวเขาจงออกไปบัดนี้ <laughs> เอาฝุ่นลงหน้า เอาปุ๋ยลงหน้าปุ๋ยปลอดสารพิษ
โอ้โหรอมาแล้วคุณ
ไผ เต้น้อยปะฮะ
เออ
ป้าผู้น้องเต้พี่น้องเอ้ยอยู่กลางไหหน้าผู้ละอ้อมไหหน้ามากเลย ผู้เด้พี่น้อง กองผุ่นอยู่ไหหน้าผู้บ่ใจลงรถหนึ่งใส่หน้าให้ใหญ่ฮะผู้ น้องอาเต้ เห็นว่าพี่น้องน้องเต้ บัดนี้ก็สิใช้แถวกกตะแบงนี่แถวนี้ เต้ เต้ เต้โอ้ยแลนมาแล้วพี่น้อง เต้น้อย มาแล้วมาขี่รถไถเด้อ เต้ขี่รถไถน้ำอีเด้อ มาไว้มาไว้ เปิดไหนมาเลยพี่น้องอ้ามอ้ายมาเลย มามาไว้มาเตรียมขี่รถไถน้ำอีมาไว้ เล่น เล่นได้ไหมสุยจะพาไปขี่รถไถน้ำอีนี่เล่นลูกเล่น ใช้ ใช้ลูกใช้ปะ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 ใช้ใช้ หือขี่นะพี่น้อยพี่พี่รถอีลงมาพี่เลยพี่ พี่รถไถอีลงมาหอดพี่เลย
ทางใดเลยอาเทียคุณไปใส่
มาพี่พี่พี่รถไถอีลงมาพี่เลยพี่เขาโง่มาพี่แล้วมาพี่ มาพี่เล่นโอ้รถไถอีมาแล้วไปขี่น้ำอีดีกว่า มาไว้ พี่รถอีลงมาพี่เลยพี่นะพี่ เห็นไหม พามันแหลนนะผู้ดาวรถไถทางผู้
เจ๊ปะ
ไว้ลูก
ปาเตะกับ
เหาะผลไปดูผลสิว่าจังได
อืม
อี
พุ่นอีอยู่พุ่น ไปไปขี่รถไฟ
เหาะพี่ดูนั่ง ดาวหน่อย
นอนนอนเด้อ
เหาะพี่ลูกมาพี่ไว้มาขี่น้ำอีพี่ โอ้ยสุยจะไปขี่ก่อน สุยจะไปขี่รถไถก่อน สุยสิปาเตะกับดาวไปหันก่อน โอ้ย
ได้
โอ้ตำตำตำข้างหน้า
คนเองน้องคุณได้เยอะ เป็นกับได้
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องอุ้ย ไปตำหมวนลายพ้นตกลงมาแล้วก็ปักกลุ่มสุ่มเย็น
กบ กบ เอ้ย ลง ลงอีอีลงมาอี อี
ผาใจป้ากับป้าเพิ่นอยากไปขึ้นน้ำอยู่บ่ โอ้ย อือ <laughs> เต้นใจชำกบ อ้าวเขาได้ขี่รถไถอุ้ยเต้บ่ได้ขี่
แม่ไม่ได้ขี้ อี
แล่นแล้วบ่ โอ้ยโบกมือสำนักงามเถอะเนาะบ่าวใจก็ดี
บายบาย
<laughs> บายบายมือสำนักงามเถอะ
เอาเอาลอกออกเอาลอกออก
ไม่ได้เฮ้ย
ลอกออกยาวขึ้นมา
<laughs> โอ้ยโอ้ย นาน เบ้หายแล้ว
ลงเร็ว รถวิ่งครับพ่อ
ลงมาลูกรถสิทับ
เอาคนเอาคนรถวิ่ง
มาพี่โอ้ย
อืมอืม
ได้แต่ละอีแล้วมีแต่ขี้งัวได้
บ่ได้แล้วคอยอยากขี่รถไม่ใช่แพ้น้องนะพ่น
ผมมาผูกผ้าก็ลุง
ขี้มูกน้องฮะนะ มาให้มาเต้ช่วยสิเช็ดขี้มูกให้มา เบิ้งแอะขี้เดียดเด้เบิ้ง
เต้เต้ข้ามเมื่อมาข้ามจังคืนนะ
เบิ้งเบิ้งช่วยเช็ดให้เบิ้ง
ข้ามเมื่อมาข้ามจังคืนนะ
แอะเอ้ย เอาลงเลยบัดนี้
มามาแล้วพี่มาแล้วพี่
ตาซอยห้าไว้โลด
ออกมาแล้วพี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ออกมาพี่ไว้
งัวอี
ออกมาพี่
ไปไปน้ำใจถูกปะ
อีพาน้องไปลูกไปทางหนาผู้ ผู้ใจทางหนาไปขึ้นรถผู้
มาพี่ไปขี่รถน้ำใจ
น้องดาวคนขยัน ส่วนขี้งัวจุบๆน้องดาวประเจิด
จับเด้อจับเด้อวางตกเด้อ
กี้
พอแล้ว
กี้เพิ่นว่า
โบ
ว่า
มันยากกี่ เพื่อนเลยนี่
ทำงานขี่ว่า
เต้มึงเอายายขี่มาเต้
เมื่อไหร่ผม เพิ่นเป็นวัดพี่เลี้ยงก็ว่าอัน อันนั้นมาจากนี่
ท่านนี่เอาในใช้ผูก
จับคนแน่
ไว้ผูก ดูว่าจิบลงหอดพี่
อุ้ยเพิ่นย่านเพิ่นย่าน
ตกกระกักมาเลยอ่ะตกกระกัก
นอนเลย จ้าไอ้พ่อจ้า
โอ้ยหัว
นี่
หัวแบบ
เก่ง
หัวแบบสะใจอะไรนะเออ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 เขา จะเป็นไปตาสั่ง โอ้ยโอ้ย อันยิ้มหวานใช่ป่ะลุงดูลุง ยิ้มหวานอืมเหม็นขี้งัวจังเลย <laughs> ไปยืนใกล้ไปจะมาถุยถุยเสียดัง <laughs> เตะดังเป็นตุบตุบพี่น้องเอ้ยกลิ่นขี้งัวมันสั่งหอมชื่นใจจังเลย
สั่นคนป้า
ประชันคนบ้านนะนะ ไปขี้เดียขี้งัวพี่น้องเอ้ยสั่นคนไม่เดือด
เอ้ยมาเนาะ
จับคนแน่อย่าคนง่ายหลัง
เจ้าชิมาจังมือเมื่อก็มาบาดได้
อืมจักฟังเบิ่ง โอ้ยพี่น้องเอ้ยแหงเบิ่งแหงบ่จบกับน้องอาเต้เดี๋ยวความมาเป็นตาสั่ง คลิปนี้เศร้านาทีก็ยังบ่เบื่อพี่น้องเอ้ยพวกนี้พู อ่ะยิ้มหวานดู ยิ้มหวานใส่สวยดูเต้
ยิ้มหวานก็สั่นหาลงรถไถเลย
เอาลงเดี๋ยวท้ายเราคำมายิ้มนะเอาลง
มาเร็ว ยิ้มหวานเร็วๆไปแหละโจมลงรถได้เนี่ย ยิ้มหวานก่อน มายิ้มหวาน ยิ้มหวาน อยากโจมลงรถไถ
<laughs> ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้าดีแม่งสุขุสุขคนสบายดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า
คลิปนี้ก็ลาสำนีท้องฟ้าก็คืมคืมแมงแกกันแมงอีก็ห้องสนันอยู่บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ยบ้านหน้าเฮา
โอ้ย
ไปเลยเด้อพี่น้องสบายดี